เปิดปฏิบัติการตำรวจเฝ้าหน้าบ้านก่อนขับรถเก๋งตามรถหรูของทนายตั้มและภรรยาที่มุ่งหน้าสู่จังหวัดฉะเชิงเทราและสระแก้วก่อนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะรวบตัวทั้งสองได้ที่แยกไฟแดงควบคุมตัวเข้ากองปราบเพื่อสอบปากคำคัดค้านการประกันตัวขณะที่ทั้งสองอ้างว่ากำลังจะขับรถไปทำบุญที่วัดแห่งหนึ่งเปิดปฏิบัติการตำรวจเฝ้าหน้าบ้านก่อนจับกลุ่มทนายดังและภรรยา โดยตำรวจกองปราบได้นำกำลังจับกลุ่มนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มในคดีหลอกลวงเงินนางสาวจตุพรอุบลเลิศหรือเจ๊อ้อยตามหมายจับศาลอาญาที่จจาน 5337/2567 ลงวันที่ 7 พฤศจิกายน 2567 ข้อหาฉ้อโกงฟอกเงินและร่วมกันฟอกเงินและสมคบฟอกเงินรวมถึงจับกุมนางปทิตาเบี้ยบังเกิดภรรยาของนายสิทธาตามหมายจับศาลอาญาที่จจาน 5338/2567 ลงวันที่ 7 พฤศจิกายน 2567 ข้อหาร่วมกันฟอกเงินหลังพบหลักฐานว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีดังกล่าวโดยเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมตัวทนายตั้มและเมียได้ที่แยกอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราหลังจากขับรถหรูปอร์เช่ออกจากบ้านพักตั้งแต่ช่วงเวลา 9:30 น.ปฏิบัติการดังกล่าวตำรวจกองปราบได้เฝ้าติดตามมาจากบ้านพักทนายตั้มโดยทนายตั้มขับรถมุ่งหน้ามายังจังหวัดฉะเชิงเทราคาดว่าน่าจะใช้เส้นทางฉะเชิงเทราไปยังจังหวัดสระแก้วจึงประสานตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทราให้ตั้งด่านสกัดตามเส้นทาง ขณะที่ตำรวจกองปราบได้ขับรถตามทนายตั้มไปเรื่อยๆสังเกตเห็นความผิดปกติรถของทนายตั้มมุ่งหน้าออกชายแดนก่อนที่รถของทนายตั้มจะจอดติดอยู่ที่แยกไฟแดงแยกอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราตำรวจกองปราบจึงเข้าคุมตัวทันทีก่อนนำตัวเข้ากองบังคับการปราบปรามเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปเมื่อมาถึงกองปราบทนายตั้มมีสีหน้าเรียบเฉยส่วนภรรยาปกปิดใบหน้าด้วยแว่นกันแดดสีดำและแมสระหว่างที่คุมตัวผู้ต้องหาทั้งสองรายผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามในประเด็นต่างๆแต่ผู้ต้องหาทั้งสองรายไม่ตอบคำถามใดๆก่อนจะรีบเดินเข้าไปยังตัวอาคารเพื่อสอบปากคำตามกระบวนการขณะที่รถยนต์หรูยี่ห้อพอร์เช่รุ่นคเยนของทนายตั้มรวมถึงกระเป๋าเดินทางเครื่องนอนเอกสาร1ซองที่อยู่หลังรถยึดไว้ตรวจสอบซึ่งในชั้นพนักงานสอบสวนเจ้าหน้าที่ตำรวจคัดค้านการประกันตัวผู้ต้องหาทั้งสองรายเนื่องจากคดีดังกล่าวมีอัตราโทษสูง